ามอีกอันนึง ครับ
บ้านผมจริงๆอยู่ศรีสะเกษนะ
ครับ
คือ ผมอยากตอนนี้อยู่กรุงเทพอยากจะย้ายกลับ
อุ้ยที่คุณบอกมาเมื่อกี้บ้านที่ศรีสะเกษหรือบ้านกรุงเทพ
ไปใช่ บ้านอยู่ศรีสะเกษครับ
โอ้แต่ไม่ค่อยได้นอน
ก็ภรรยาอยู่ครับผม
อ๋อนี่เมื่อกี้ผมอยากรู้บ้านกรุงเทพมากกว่า
อ๋อกรุงเทพผมขายแล้วครับผม
แล้วไม่เมื่อกี้คุณบอกอยู่ศรีสะเกษหรืออยู่กรุงเทพ
<laughs> โอ้อ๋อเมื่อกี้บอก ที่กรุงเทพครับเอ้ยไม่ฮะบ้านที่ศรีสะเกษครับที่บอกตะวันออกเฉียงใต้เอ้ยตะวันออกเฉียงใต้นิดนึงนะครับผม
อ๋อแต่เราไม่ค่อยได้นอนเหรอ
ครับผม ก็ตอนนี้ผมมาประจำอยู่กรุงเทพครับ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรงั้นบ้านกรุงเทพไม่รู้ทิศเลยเนาะ
ครับ ครับ
ไม่รู้ทิศไม่เป็นไรงั้นจะดวงชะตาคุณเป็นอย่างนี้ครับ
ครับผม
เป็นแบบว่าดีไม่ได้ร้ายก็ยังไม่เกิดอ่ะ
ครับ
มันก็ทรงมันไปอย่างนี้แต่ว่ามันจรเข้ามาดี 2-3 ปีที่ผ่านมาเท่านั้นเอง
ครับครับครับ
ครับไม่เสียหายครับมันเสมอตัว
ครับผม ครับผม
มันเสมอตัวอุปสรรคมันเริ่มเยอะปีนี้มันปีกะโง่เขาเรียกมันขัดขวางเราหน่อยนึงนะ
ครับผม
ครับประมาณนั้นครับ
ครับผม
วิธีแก้ไขบอกแล้วง่ายๆเลยว่ายน้ำ
ครับผม
<laughs> ครับดีที่สุดเลยนะลองดูนะ
ครับผม ครับผม
ครับถามอะไรอีกไหม
ก็ไม่มีแล้วครับขอบคุณมากครับ
โอเคโชคดีครับโชคดีครับครับแล้วโทรติดง่ายจังนะครับSMS
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ พิมพ์ SO นะแล้วก็เว้นวรรคนะฮะ แล้วก็บอกเพศด้วยชายหรือหญิงนะครับวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดพิมพ์ให้ชัดเลยทิศบ้านนะทิศด้านหลังก็พิมพ์บอกทิศด้านหลังกี่องศานะทิศด้านหน้าก็บอกด้านหน้านะครับ มีคำถามก็พิมพ์ลงมาเลยส่งมาที่ 464 2886 ครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการฮวงจุ้ยนะฮะทางทรูวิชั่น66 นี่แหละนะครับนะทุกวันพฤหัสและวันศุกร์ครับ 17 นาฬิกาตรงนี้เป็นช่วงแรกครับผมมดณรศาสตร์ ปุณณโกศลครับท่านผู้ชมครับเบอร์โทรศัพท์ครับ 026415362 ครับนะฮะสวัสดีครับอีกท่านหนึ่งครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โทรจากจังหวัดอะไรครับ
โทรจากกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพอยู่แถวไหนล่ะ
อยู่ ไอตลาดนานาค่ะสามเสนซอย2ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
พ.ศ.อะไร
พศ2497ค่ะ
2497นะครับ 2497
ค่ะ เดือนตุลาวันที่16ค่ะ
2497ราชการปีนี้เป็นใหญ่เป็นโตกันเยอะนะครับเดือนตุลา
แต่ว่าค้าขายค่ะ
เดือนตุลาวันที่เท่าไหร่
16ค่ะ
16นะครับตรงกับวันเสาร์นะ
ค่ะ ค่ะ
ครับกี่โมง
ประมาณ5 โมงเย็นนะคะ5-6 โมงอะค่ะประมาณ 5-6 โมงช่วงเนี้ยค่ะ
5 6 โมงเย็นได้เลย นะครับหน้าบ้านทิศอะไร
หน้าบ้านที่อยู่ตอนนี้ก็ทิศตะวันออกค่ะแต่ว่ากำลังจะย้ายไป แถวแถวพระราม8นะคะก็เหมือนกันค่ะหน้าบ้านทิศตะวันออกเหมือนกันค่ะ
ตะวันออกเหมือนกันนะแล้วก็หน้าบ้าน
ค่ะ
อันนี้เป็นบ้านหลังเก่าแก่แค่ไหนละอายุมันเท่าไหร่ละ
ก็อายุบ้านน่าจะสัก40 ปีได้แล้วแต่ว่าหนูมาเช่าเขาประมาณ20 ปีเนี่ยค่ะ
จ้าเอาอายุบ้านฮะเอาอายุบ้านนะเอาละผมทำนายนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำนายว่านะครับ ปีหน้าจะดีกว่าปีนี้ครับ
แต่หนูจะย้ายสิ้นเดือนนี้แล้วนะคะ
จะถามว่าอย่างไรล่ะ
จะถามว่าที่หนูจะย้ายไปที่ใหม่อ่ะจะดีไหมคะตอนนี้หนูแย่มากเลยค่ะที่เยอะมากเลย
สิ้นเดือนนี้เดือนนี้ยังอยู่ในเดือนนี้ยังอยู่ในเดือนม้า
ค่ะ
นะครับ เดือนม้าเนี่ยนะฮะเดือนม้าเนี่ยก็คือว่า
เป็นปีของหนูด้วยนะคะ
เข้าใจฮะ
ค่ะ
เดือนม้า เดี๋ยวได้แป๊บหนึ่งนะ ใครวางฤกษ์วางยามให้แล้วเนี่ย
ไม่มีค่ะ
อ๋อ แป๊บหนึ่งจะถามว่าอย่างไรล่ะดีหรือไม่ดีอย่างนี้เหรอ
จะถามค่ะจะถามว่าที่จะย้ายไปเนี่ยดีไหมคะบ้านเลขที่2235ค่ะ
คืออย่างนี้ถามว่าดีกับอะไรไม่ดีกับอะไรมันมีสองอย่างนะ
ค่ะ
คุณมีลูกสาวไหม
มีสองคนค่ะ
ดีกับลูกสาว
ดีกับลูกสาวนะคะ
แต่ยังไม่ดีกับเรา
เหรอคะ
ขับค้าขายเท่าเดิม
ค่ะ
ค้าขายมันไม่แย่ลงไปหรอก
แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยดีขึ้นนะคะ
มันจะประมาณนี้แต่ดีกับลูกสาวคุณ
หนูเป็นหนี้มาหลายปีแล้วนะคะเยอะด้วย
จ้าจ้า ก็ดีกับลูกสาวคุณนะ
ค่ะ
ปีหน้าดีขึ้นครับนะ
ค่ะ
มีโอกาสเนี่ยจัดฮวงจุ้ยซะแล้วก็จุดมั่งคั่งจริงๆของคุณนั้นอยู่ที่อายุ
นะคะ
67ครับ
67วิตั้งหลายปีนะคะ
อายุไทยนะเอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราก็ต้องพูดก่อนว่าเฮ้ยอันนี้เรายึดได้นะ
<laughs> ค่ะ
แล้วปีหน้ามันดีมันดีแท้ดีจริงการค้าก็ดีอะไรก็ดีนะ ส่งเสริมลูกสาวก็เอานะ
ค่ะ ค่ะหนูจะไปรอดหนูอยากถามว่าหนูจะไปรอดไหมคะ
มีโอกาสก็จัดฮวงจุ้ย คุณถามอย่างนี้แหละผมถึงบอกว่ามันเสมอตัวไง
ค่ะ
มันเป็นมาอย่างไงมันเป็นไปอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ครับทีนี้ทางแก้ไขมันมีอยู่หลายทาง นะครับทางแรกเลยนะทางแรกเลยเนี่ยนะครับก็คือคุณนั้นต้องหมั่นที่จะทำทานรู้จักทำทานไหม
ค่ะ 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 รู้ค่ะ
ทานอะไรที่ทำเป็นพิเศษประจำเลยทานอะไร
ก็คือหนูอะค้าขายนะคะขายอาหารถ้ามีคนมาขอหนูก็ให้ค่ะข้าว
จ้ะ แน่นอนใช่ถูกต้อง
เงินแต่ว่าบาทเนี่ยหนูใส่ประจำอยู่แล้ว
ถูกต้อง เคยเข้าโรงเจโรงทานไหม
เคยค่ะแต่ว่าไม่ได้เข้ามาหลายปีแล้วค่ะ 3-4 ปีเพราะช่วงนี้หนูสังขารขาไม่ค่อยดีอะค่ะ
มันถูกจริต มันถูกจริต ไม่เป็นไรผมสอนให้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเชื่อเรื่องดวงนั้นพอดีคุณเป็นธาตุไม้นะครับธาตุไม้พลังหยินเนี่ยเกิดวันมะเสงไม้เดือนจอปีม้ายามไก่เนี่ยเขาเรียกไม้สี่ฐานคำว่าไม้สี่ฐานคือราศีบนของคุณปีเดือนวันยามเป็นไม้หมดเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วต้องปรับด้วยธาตุน้ำซึ่งธาตุน้ำอันนี้แหละที่ผมหมายถึงการทำทาน นะครับไม่ใช่ทุกคนเนี่ยถูกจริตกับการทำทานแล้วก็ได้อานิสงส์อย่างแรงเหมือนคุณไม่ใช่นะแต่คุณต้องหมั่นทำทานโดยเฉพาะในสไตล์ของโรงเจโรงทานนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลองดูนะ
ถ้าเราไม่ไปเราฝากไปได้ไหมคะ
สาร อะไรนะ
ถ้าหนูไม่ได้ไปด้วยตัวเองนี่หนูฝากเขาไปทำได้ไหมคะ
โอ้ยมันต้องได้ที่ตรงนี้ครับ
ได้ใช่ไหมคะ
มันต้องได้ที่ใจเราฝากไปมันไม่ได้เท่าไหร่หรอกเอาละเอาแค่นี้สั้นๆแล้วกันเรื่องนั้นเป็นเรื่องของคุณแล้ว
ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ ค่ะ
บอกแล้วนะครับขออนุญาตเอาแค่นี้นะ สวัสดีครับ เรากลับมาที่ SMS นะครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นช่วงที่ 1 ช่วงแรกของรายการฮวงจุ้ยกับหมอมดณรศาสตร์ ปุณณโกศลครับ คุณวิกรนะครับ12 มิย17เวลา 11 นาฬิกาเศษหน้าบ้าน30 องศาหน้าบ้านอีสานเลยแหละนะตะวันออกเฉียงเหนือครับ คุณวิกรครับ เดี๋ยวกดดูดวงก่อนนะฮะ17นะครับ17 มิยอนะฮะมิถุนายนวันที่ 12 ตรงกับวันพุธครับเวลา 11 นาฬิกาเศษนะครับหน้าบ้าน 30 องศา นะครับ ถ้าเป็นหน้าบ้าน 30 องศาเนี่ยนะครับดาวโชคลาภมันมาเยือนไปแล้วครับมันจบมันม้วนเสือกลับบ้านไปแล้วนะเราต้องรออีกพอสมควรนะครับอย่างน้อยต้องผ่านพ้นปีนี้ไปก่อนนะ โชคลาภก็จะดีขึ้นปานกลางนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 40% ไม่ค่อยดี 60 ดีหมายถึงเราเฉลี่ยต่อเดือนต่อเดือนนะครับประมาณนั้นนะครับ ของคุณนั้นนะครับต้องดูเรื่องสุขภาพร่างกายนะเกิดวันลิงไม้นะครับกะซิมนะครับแล้วก็เกิดเดือนม้า นะ ปีเสือยามม้านะครับเข้าสู่ปีม้าปีนี้ถือว่าดีครับ ดีไปตลอดหลายปีครับ และก็ดีต่อมาแล้วภาพรวมนะไม่ได้หมายดีทุกเรื่องแต่ว่า 80% ดีครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับเราลองใช้สีแดงจะถูกจะแพงแดงเข้าไว้อันนี้ ง่ายๆใกล้ตัว สุดยอดครับอันนี้ลองดูนะลองดูนะฮะ แดงยังไงล่ะตกแต่งห้องเป็นไหมล่ะนะครับผ้าคลุมเตียงนะครับ ผ้าห่มก็ได้หมอนยังได้เลยผ้าม่านก็ได้เหมือนกันนะฮะแดงทั้งห้องก็ไม่น่าเกลียดหรอกโรงแรมหรูบางแห่งนี่แดงหมดเลยนะไม่ได้โปรโมทให้โนโวเทลผมเคยพักที่ขอนแก่นนะแดงหมดเลยสวยมากๆไล่โทน เห็นไหมอย่าไปกลัวบางคนบอกสีแดงไอ้ยา นะหมายถึงตัวแทนของธาตุไฟนะสีแดงนะแล้วชีวิตก็จะดีขึ้นเรื่อยๆถ้าเราเห็นกับสีแดงสัมผัสสีแดงตลอดสวัสดีครับมาสายสดบ้างครับสวัสดีครับ
ค่ะขอดูดวงให้แฟนหน่อยค่ะ
ดูดวงให้แฟน
ค่ะ
ทำไมห่วงแฟนนะ
ค่ะ
ไม่ห่วงตัวเองห่วงแฟน แล้วแฟนหาเงินใช่ไหม
ค่ะ
โอเคก็ถูกต้องแล้วแหละพศอะไรครับ
พศ2489ค่ะ
2489โอ้89แกยังทำงานอยู่นะโอเค
ค่ะ
ครับกี่เดือนอะไรครับเดือนอะไร
เดือน23เขาเกิดวันที่23พฤษภาค่ะ
23 พฤษภาคมนะครับไปตรงกับวันพฤหัสบดีกี่โมงครับ
เที่ยงคืนเกิดกลางคืนแต่ไม่รู้ว่าเวลาไหนกลางคืนค่ะ
เที่ยงคืน เที่ยงคืนใช่ไหมล่ะ
ค่ะประมาณ
เที่ยงคืนเที่ยงคืนครับเที่ยงคืนของวันพฤหัสใช่ไหม
ค่ะ
โอเคครับ หน้าบ้านทิศอะไรครับ
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
ฮะ
ทิศตะวันออกค่ะ
ทิศตะวันออกอายุบ้านประมาณกี่ปี
ค่ะ เกือบ20ค่ะพี่ เกือบ20ค่ะ
เกือบ20นะ
ค่ะ
ดวงคืออย่างนี้ครับดวงเขาเนี่ยสะดุดชั่วคราว นะครับสะดุดชั่วคราวแต่ว่าพื้นฐานดวงดีนะพื้นฐานดวงทำการค้าก็ได้เวลาได้เงินได้ทองก็ได้เยอะนะครับเวลาจ่ายก็แน่นอนต้องจ่ายเยอะเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ จ่ายเยอะ
นะครับ ไม่ใช่คนอับจนอะไรเลยไม่ใช่แคล้วคลาดจากภัยร้ายได้ตลอดเวลาชีวิตเนี่ยมันมีเหตุมาเรื่อยๆแกก็ผ่านมาเรื่อยๆไง
ค่ะ
แกเป็นคนพิเศษนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะ
เหรอ
เขาเรียกวันจอดินนะครับ
ที่ ค่ะ
นาโบสุกจอดินปีเปี้ยสุกปีจอไฟเดือนมะเสงยามชวด ปีนี้มีเหตุนะอุบัติเหตุหน่อยเพราะว่าเจอชงยามเกิด
แล้วเมื่อไหร่จะเลิกโชคค่ะ
ทุก ข์กับบริวารเยอะพอสมควรเลยนะ
ค่ะ
น่าจะ เดือนนี้แหละเริ่มผ่านพ้นไปได้คลี่คลายเดือนนี้เริ่มแล้วนะ
เริ่มจะดีใช่ไหมคะค่ะ
เริ่มคลี่คลายนะ ที่ผมทำนายนี่คือตั้งแต่ต้นปีมาถึงเดือน มิถุนายนต้นเดือนนี่แหละ
ค่ะ
มันไม่ค่อยดีเลย
ค่ะใช่
นะครับ คืออย่างนี้ ท่านเคย มีแม่ชีมาเกี่ยวข้องไหมเช่นทำบุญกับแม่ชีอุปถากแม่ชี
ไม่
เคยไหม
ไม่รู้สิ
ตัวคุณเนี่ยเคยไหม
ตัวหนูเองเหรอเคยค่ะ
เคยยังไงเคยเลี้ยงดูท่านหรือเคยยังไง
ก็เคยไปทำโรงทานที่นั่นแล้วก็
บ่อยๆไหม
ไปก็ไปบ่อยแล้วก็
ช่วงหลังเว้นไหม
ไปบ่อย ช่วงหลังนี้รู้สึกจะเว้นค่ะ
อันนี้มันเกี่ยวกันนะครับ
ค่ะ
คือผมไม่ใช่ พลังจิตพิเศษอะไรแต่มีเส้นนิดๆแต่ว่าในดวงเนี่ยบอกว่า
จ้ะ